อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนา ของอาจารย์ฉลองเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่ของอาจารย์ฉลองบ่เข้าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เข้าแตะเลขวิ่งเข้าแตะเก้า เลขมันออกเมื่อคืนนี่ สี่แปดเก้าแล้วก็ศูนย์สี่ เมื่อเพิ่นข้ามแปดเก้าตัวเดียวออกซ้ำบางนี่ หกเก้าก็มี เก้าเจ็ดก็มีเก้าเก้าก็มี บัดแปดเก้าบัดบ่มีเนาะพี่น้องแปดเก้าบ่มี แต่เลขวิ่งของเพิ่นนี่เข้าเก้าหกบ่เข้า เข้าหกตัวรองนี่ เข้าที่เข้าที่เก้าเข้าตัวรอง เอามาตามกันพี่น้องก็ถามเนาะพี่น้อง พี่น้องก็ถามกันหลาย อันเลขเพิ่นบ่เข้าเข้าแต่เลขวิ่ง เพราะว่ามันก็หัวตะหลุดเนาะพี่น้องเนาะหัวตะหลุด ของเพิ่น อ่ะมาตามกัน วันที่สี่ วันศุกร์ที่สี่ ศุกร์ที่สี่ตุลาสองห้าหกเจ็ด อืม อาจารย์ฉลอง ตำลาวเพิ่นเขียนตำลาวกับตำลาวน้ำเพิ่นกันนะ บ่เข้าอยู่บ่ ตำเพิ่นเขียนตำ ตำลาววันศุกร์ นี่ อาจารย์ฉลองตำลาวนี่บาดนี้ ตำลาววันศุกร์เขียนน้ำเพิ่นเหมือนกันนะ ขีดเส้นเหมือนกันนะมันคือยังเขียนบ่ซื่อบ่ตรงแท้ เลขวิน วิน ห้าโอ้เลขห้าได้พี่น้อง หก เจ็ด แปด สี่ ศูนย์เลขวินของเพิ่นมีหกตัวได้อพี่น้องเด้อ เลขวินมีหกตัว วิ่ง วิ่งบนล่าง ห้า ศูนย์ ห้ากับศูนย์เพิ่นได้ให้เพิ่นเด่นให้ห้า ห้า เด่นศูนย์ เด่นศูนย์โอ้ยเด่นห้ารองศูนย์ อันดับแรกก็ต้องผิดก่อนล่ะ ต้องอ่านผิดเว้าเว้าผิดเว้าถูกก่อนล่ะ เด่นห้ารองศูนย์ สายวิ่งลูดห้ามพลาด ส่วนจับคู่ สี่ห้า สี่ศูนย์ สองแปด หกห้า หกศูนย์ ห้าเก้า อืมเขียนผิดแล้วพี่น้อง อืม เจ็ดห้า นี่ไม่เขียนนั่นห้าเจ็ดบ่แม่นต้องเขียนตามเพิ่น ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ แปดคู่เด้อพี่น้องเด้อ แปดคู่มาเบิ่งตัวเน้นมาเบิ่งตัวเด่น มาเบิ่งตัวเน้นของเพิ่น ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ เจ็ดห้า เขียนผิดก็เลยบ่ซื้อบ่ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังดอกเบิ่งออกอยู่ดอกติ ตัวเน้นของเพิ่น เขียนบ่ซื้อ แต่ป่านยังสิผิดอยู่ เพิ่นเน้นให้สามคู่สามหาง ข้างใดก็บ่ทั่ว เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ อันนี้เลขวิ่นบนล่างของเพิ่นเนี่ย ห้าหกเจ็ดแปดสี่ศูนย์ บนล่าง วิ่งลูดห้ากับศูนย์เด่นห้า สี่ห้าสี่ศูนย์สองแปด ห้าหกหกศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ เพิ่นเน้นเพิ่นเด่นให้คือสี่ห้าหกห้า แล้วก็เจ็ดห้าเด่นติดหาไหมพี่น้อง แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวใหญ่นี่เดี๋ยวเขียเอาลายมือเพิ่นนี่ก็ได้นี่ เรียกเอา มักตัวน้อยหรือมักตัวใหญ่ มักรุ่นต้มสมหรือมักรุ่นต้มป่น แคปหน้าจอเอา ฮะขอบคุณขอบคุณ อาจารย์ฉลองหลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันสุขสุขคนเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม